เอ๊ะทำไมช่วงเนี้ยเพื่อนๆเลิกคบเพื่อน เออแล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเลย หรือว่าเราอ่ะจะเป็นคนที่ชอบประชดประชัน ชอบเหน็บแนมเพื่อนๆเนาะถึงไม่มีใครอ่ะคบเราเลย เอ๊ะ แต่เราก็มีวิธีแก้นะ ว่าถ้าเราเป็นคนชอบประชดประชัน ชอบเหน็บแนมคนอื่นเนี่ย เราก็ต้องรูดซิปปากของเราดีกว่า แล้วเราก็ไม่แล้วว่าเวลาที่เราจะพูดอะไรอะค่ะ ก็ต้องคิดนิดนึงก่อน ดีไหมเออถามใจตัวเองก่อน เออ ใช่เลยอะมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนเลยอะ แล้วก็ เออ เมื่อคิดได้อย่างเงี้ยแล้วอะ ชื่นว่าเรามาชวนเพื่อนๆ เออ เพื่อนๆคะ ชื่นว่านะ เราอะจะต้องมา เปลี่ยนนิสัยกันค่ะ คนที่ชอบประชดประชัน แล้วก็ชอบเหน็บแนมคนอื่นเนี่ย ใครๆชอบมั่งคะ ถ้าใครๆชอบช่วยคอมเมนต์มาให้ชื่นฟังมั่งนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเนี่ย เรามาหุบปากรูดซิปปากกันนะคะ แล้วก็คิดก่อนพูดทุกครั้งกันดีกว่าดีไหมคะ เพื่อเราจะได้สร้างมิตรภาพที่ดี แล้วก็ไม่ทำให้คนหมั่นไส้ด้วย และเราอ่ะก็จะได้มีเพื่อนมาหาเราเยอะๆ แล้วก็รักเราเยอะๆ โอเคนะ เย่ love love ค่ะ